มาชม วีออส ครับคุณผู้ชมคันนี้เป็น Gen 3 ตัวเริ่มต้นนะครับผมนี่ได้สภาพแบบนี้เลยคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานมาก่อนปลดระวางนะครับเจ้าของเก่าเข้าศูนย์เช็คระยะดูแลมาค่อนข้างดีและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเดิมยันหัวน็อตอีกแล้วนะครับผมมุดพามาดูรถเนี่ยบอกเลยมีแต่รถเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับองค์ประกอบเดิมนะครับไม่มีการแต่งซิ่งไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงไม่มีการ remap เครื่องยนต์นะครับทุกอย่างองค์ประกอบเดิมๆได้รถเดิมๆไปเลย feel โรงงานนะครับผมแบบนี้เลยที่เห็นอยู่เป็นปี 15 นะครับ 1.5 ตัว J นะครับผมนี่ภายในนะครับสภาพนะครับกริบๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะผ้านะครับผมสีสวยๆแบบนี้ลายกราฟิกตัดกับตัวสีแบบนี้เลยนะครับข้างหลังก็สวยงามเช่นเคยครับไม่มีชำรุดหรือฉีกขาดสภาพสวยสภาพดีนะครับผมเส้นสายตัวรถทุกอย่างเดิมทั้งคันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าไม่พลาดคลิปรถสวยแน่นอนครับ ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้วุฒิพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Toyota Vios 1.5 ตัว J ปี 2015 นะครับสภาพกริบๆแบบนี้เลยนะครับเน้นย้ำนะครับคันนี้น็อตไม่ขยับอีกแล้วนะครับพามารับชมนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพามารับชมเลยและที่สำคัญคันนี้นะผ่อนเดือนประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญานะครับผม 5,000 ถึง 6,000 นะครับผมต้องบอกประมาณนี้นะครับบอกกันตามตรงเลยนะครับหากใครอยากได้ตัวนี้อยู่โฉมหน้านี้อยู่นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับผมยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับเพชรยนต์ไม่มีวันหยุดทำการเลยนะครับผมอยู่ในที่ดินของตัวเอง 24 ปีแล้วนะครับได้มาตรฐานแน่นอนนะครับนะมาอยู่ผ่านไปประมาณสัก 3 ปี 4 ปี หรือว่า 10 ปี ผมก็ยังอยู่กันตรงนี้นะครับไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับผมเพชรยนต์ของเรานะครับผมมาดูกันต่อเลยแล้วกันด้านหน้าตัวรถครับโคมไฟเดิมนะครับ multi reflector นะครับสภาพก็ยังสวยๆอยู่นะครับทั้งซ้ายและขวาเดี๋ยวบิดซ้ายบิดขวาให้รับชมกันนะครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะ นี่สภาพยังกริบๆอยู่นะครับอยากได้ Vios สักคันนึงนะครับเอาคันนี้ไปทดลองดูได้นะครับกับราคาค่าตัวผมขออนุญาตบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเสียเวลาทำมาหากินนะครับราคาอยู่ที่ 309,000 บาทเท่านั้นเองนะครับติดต่อเข้ามาครับที่วุฒิเพชรยนต์นะครับ 091-027-2415 นะครับล้อยางนะครับคันนี้ได้เป็นแม็กกระทะนะครับผมแล้วก็มาด้วยยางปี 18 นะครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมจับเปลี่ยนยางทั้งหมด 4 เส้นนะครับคอนเซ็ปต์ผมลูกค้าต้องได้รถไปใช้งานที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับแค่ลูกค้าจ่ายแค่ค่างวดและเติมน้ำมันขี่นะครับไม่ต้องตากแดดตากฝนผมทำขอแค่นี้พอนะครับที่เหลือผมจัดการดูแล take care ให้หมดจบเลยนะครับที่ผมคนเดียวนะครับมาดูต่อครับ เส้นสายตัวรถครับผมเหลี่ยมสันมุมคมต่างๆทุกอย่างองค์ประกอบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับมาหมุนกล้องให้เห็นนะครับเดินกันอย่างช้าๆกันอย่างชัดๆให้เห็นเลยว่าไม่มีแม้แต่รอยรักยิ้มนะครับทุกอย่างองค์ประกอบเดิมนะครับสภาพเดิมๆทั้งคันนะครับผมรับประกันได้และด้านท้ายตัวรถครับคุณผู้ชมด้านท้ายนะครับคันนี้เป็นไฟเดิม multi-reflector ไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวสภาพดีๆนะครับสวยๆและตามจุดไฟนะครับที่เป็นโครเมียมต่างๆสวยงามนะครับทุกอย่างทั้งคันแน่นอนกุญแจคันนี้ได้มาเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ นะครับเดี๋ยวผมขันให้ดู นะครับขันก็คือขันโอริโอโอกนี้นะฮะ ผ่อนคลายกันไปแล้วกันไม่อยากให้เครียดครับดูคลิปนะครับอยากจะดูรถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับนะก็อยากให้ดูแบบเพื่อความบันเทิงไปด้วยเลยแล้วกันเนาะนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับคันนี้นะครับมีถาดยางรองมาให้แล้วของ Toyota นะครับเต็มหลังพอดีเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าทานหกหรือว่าจะไปเที่ยวทะเลนะครับเปื้อนทรงเปื้อนทรายนะจะมา ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับทุกอย่าง มีถาดยางรองให้แล้วจบเลยนะครับผม ล้อแม็กครับ ล้อแม็กนะครับนี่ครบๆสวยๆแบบนี้เลยนี่ เอาไปขี่เอาไปใช้งานนะครับไม่ต้องกังวลนะครับจบเลยนะครับมาดูกันต่อครับคุณผู้ชมด้านขวาตัวรถครับ นี่นะครับด้านขวาตัวรถครับสะโพกหรือว่าเส้นสายทุกอย่างองค์ประกอบเดิมทั้งคันนะครับเหลี่ยมสันมุมคมทุกอย่างเดิมทั้งคันไม่มีจุดบกพร่องนะครับทุกอย่างองค์ประกอบเดิมๆนะครับไม่มีแม้แต่รอยลักยิ้มสวยงามแน่นอน นะครับ เบาะหลังครับ ไม่มีชำรุดหรือฉีกขาดครับ นี่ สภาพกริบๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานยาวๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ต้องไปซ่อมเบาะไม่ต้องไปกังวลเบาะอะไรต่างๆนะครับจบๆเลยนะครับเบาะฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันนะครับและผู้โดยสารด้านหน้าก็สวยงามโอเคนะครับทั้งคันแน่นอนนะครับเดี๋ยวโดดมานั่งในตัวรถสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะ อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ นะครับ สตาร์ทกันสักหน่อย นะครับ อ๋อแอร์ค่อนข้างแรงลมเย็นมากๆนะฮะเลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 200,000 กิโลนะครับคันนี้ 200,000 กิโลนะครับผมเครื่องเล่นเดิมโรงงาน
วุฒิสภาค่ะ
นะครับใช้งานปกติทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแน่นอนนะครับ
สำหรับ ยังคงอยู่
นี่
คณะกรรมาธิการ
แต่ฉันก็กลัวว่าเธอจะอยู่กับคนอื่นจัง ถ้าเกิดคนอื่นฟัง ฉันกลัวเรื่องพัง อยากให้เรารู้กันว่าฉันคิดถึงเธอจังแค่จะทักไปฉันเองก็ยัง
เสียงดีครับคันนี้จบๆเลยนะครับนะ เพลิดเพลินตลอดทุกการเดินทางแน่นอนครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมแล้วก็คอนโซลด้านหน้าครับก็ยังสวยใสนะครับไม่มีรอยชำรุดหรือฉีกขาดหรือว่ารอยช้ำนะครับจากเจ้าของเก่าเลยนะครับใช้งานมาค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็แอร์นะครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับควบคุมง่ายนะครับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดตามสไตล์โตโยต้านะครับเบรกมือทุกอย่างครบนะครับทุกอย่างจบสวยเลยนะครับคันนี้มียันจากอาจารย์คงแถมให้ นะครับก็คือขลังนะครับตลอดทุกการเดินทางอย่างแน่นอนนะครับนะปลุกเสกนะครับจากวัดทุกอย่างนะครับผมวัดได้ถ้าใจถึงนะครับ วัดนี้นะครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ขออนุญาตนะพาไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งนะครับก่อนจะหยุดคลิปหรือก่อนที่จะจากลากันนะครับหากใครสนใจสเปคแบบนี้นะครับราคานี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับเน้นย้ำนะของเราไม่มีการกอไมล์ทุกอย่างเดิมๆเลยนะครับรับประกันได้ นะครับเครื่องยนต์เป็นอย่างไรมีคราบน้ำมันไหลเยอะไหมหรือว่ามีเสียงผิดปกติหรือเปล่ารอบสวิงไหมเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับนี่ให้ดูก่อน รอบเครื่องนะครับเดินนิ่งๆเรียบๆนะครับอยู่ที่900รอบต่อนาทีแบบนี้นะครับผมนั่งในรถไม่มีรู้สึกว่าสั่นนะครับยางแท่นเครื่องยังปกติยังแน่นๆนิ่งๆอยู่เลยนะครับผมไปเปิดดูฝากระโปรงครับขออนุญาตไม่หยุดคลิปนะครับเพื่อความเรียวความโฟของคลิปนะครับและความตรงปกที่สุดนะครับผม เปิดฝากระโปรง นะครับคันนี้ได้มาเป็นเครื่องยนต์ 1NZ ด้วยนะครับเดี๋ยวมาว่ากันที่เครื่องยนต์ดูน็อตด้านหน้าก่อนนะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับซอกในเดิมๆองค์ประกอบเดิมมอกอยู่ครบนะครับบอดี้เดิมนะครับคัสซีเดิมนะครับคานด้านหน้าเดิมน็อตไม่ถอดไม่ขยับนะครับทุกอย่างเดิมๆนี่ครับทั้งซ้ายและขวาเดิมทุกอย่างทั้งคันแน่นอนฝากระโปรงนะครับผมกับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับกันร้อนอยู่ครบทุกอย่างแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์คันนี้ได้เป็น 1NZ นะครับผม 1,500 ซีซีขับขี่นี่ปี๊ดป๊าดแน่นอนรับประกันได้นะครับและอะไรหาอะไรถูกด้วยอะไรหาง่ายด้วยนะครับรถผมก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนี่ที่จอดอยู่ด้านหน้านะครับผมก็เครื่องยนต์เดียวกันนะครับซ่อมนะครับเคยทำแต่งซิ่งมาแล้วอะไรแล้วรู้อะไรภายในตัวรถหมดแล้วว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะครับเชื่อผมเถอะครับคุ้มครับลองเป็นการขับขี่ที่ค่อนข้างคุ้มนะครับรถยนต์รุ่นนี้นะครับนะอะไรนี่ถูกนะครับถูกมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์คู่แข่งอื่นๆค่อนข้างถูกนะครับใช้งานกันแบบยาวๆไม่ต้องมากังวลอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับทนจริงนะครับรับประกันยืนยันนะครับหายห่วงนะครับขอสรุปเลยละกันคันนี้นะครับ Vios 1.5 ตัว J ปี 2018 2015 กับราคาตั้งขายที่ 309,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหากพี่ป้านะอาสนใจนะครับอยากจะได้เอาไปใช้นะครับเงินเดือนนะครับเริ่มต้นที่ประมาณสัก 12,000 13,000 นะผ่านโปรแล้วอยากได้ไปใช้งานหรือว่าทำอาชีพอื่นๆเอาไปใช้งานติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมสู้ทุกคันดันทุกเคสแน่นอนอยู่แล้วนะครับนะลูกค้าก็อยากได้รถผมก็อยากขายของนะครับนะไม่มีทางที่ผมจะไม่ดันนะครับผมแล้วก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันต่อไปวันนี้สวัสดีครับ